เออ โอ้ย อย่างสวยมันน็อต อืมตัวน้อย เฮ้ย เออหลุดเอาหลุดมือแล้วปล่อยเลย อีน็อตรอเลยครับ
รอดแล้วแหละ
ตาเรายังไม่รอดเลย <laughs> อะไรวะ เฮ้ยกระสูบ น็อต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  ปล่อยน้องเขาลงน้ำกัน นี่ไปเลยไหวไหม ไหวไหม ไปแล้ว สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกคลิปแล้วครับ ก็เช้านี้ เขื่อนแม่กวงอีกแล้วครับไม่ได้ไปที่บ่อไหนนะครับวันนี้ เข้าเขื่อนอีกแล้วพอดีน้องน็อตชวนไปตกปลากระสูบต้นน้ำเขื่อนแม่กวงนะครับ ก็เห็นช่วงนี้เขา เริ่มมีคนได้ตัวกันนะครับเห็นมีคนได้กันหลายคนเลย ก็เลย อยากจะมาโดนปลากระสูบ ตัวแรกของปีนะครับ <laughs> ไม่ค่อยโดนไม่ค่อยได้ตกปลากระสูบเลยนะครับ ก็ ถ้าได้เยอะสักตัวก็คงจะดีนะครับ ก็วันนี้ก็อุปกรณ์จะมาแปลกนะครับวันนี้ก็จะเป็น คันเวทสี่สิบสองนะครับของ Major Craft นะครับ Speed Style แล้วก็ จับกับ อันเดบารันนะครับ ตัวใหม่ บี เอฟ เอส นะครับ กระเป๋าก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ วันนี้คงต้อง น้องบอกว่าต้องเดินลุยน้ำนะครับ ไม่รู้ลึกหรือเปล่านะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวรอน้องมาถึงที่กันครับแล้วเดี๋ยว นั่งเรือไปที่ต้นน้ำ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีครับ มาเลี้ยวมาเลี้ยว
นานไหมเข้ามานานไหม
ไปลุยไปต้นน้ำกันครับ อ่า อากาศโคตรดี โอ้ย อย่างสวยมันน็อต
งานนี้มันเดินง่าย
อย่างสวยว่ะ โอเคบ๊ายบาย ไป ไปครับ ไปลุยลุย ลงไม้แรกกันเลย
น้ำขุ่นเลยแดงแป๊ดเลย ฝนมันตก ได้มั้งครับพี่
ไม่ได้เลยครับ
มันเที่ยวเล่นนะครับ
ครับผมปลาไม่ค่อยกินนะ แดงจัดเลย ขอผ่านหน่อยนะ
ครับผมเอาเลยครับ
อ่ะเนี่ยไข่แช่น้ำสมใจละ ได้ฟิลอีกแบบเดินลุยป่า มีตัวไหมวันนี้ อ๋อไม้มันล้มขวางเหรอ มันเดินลุยไปใช่ไหม ฮะ โดนเหรอ
เก้าโมงพี่เดี๋ยวเวลาเยอะ
ฮะ เที่ยวไปเรื่อยๆนี่ก่อน น้ำแรงเหมือนกันเนาะ
พี่
โดนแล้วเหรอ เฮ้ย ไอ้ยา น็อตโดนก่อนแล้วเว้ย มันน่าเหรอ
เอาให้ถึงเลยอ่ะ
น็อตเอาไปโคสปูนเหรอ
ไมโครซูนะพี่ผมมากเลยโคตรชอบเลย
ไม่ได้เปลี่ยนอ่ะ
เอาดิไม่ใช่ผมนะ
ตีไม่ถึงวะเดี๋ยวเดี๋ยวของพี่มันถือเอาไหมอ่ะ สปูนพี่มันก็กัดอยู่มั้ง
ไม่ไม่เอาของผมอ่ะมันหนักอ่ะสามห้า
ยาน็อตรอดแล้วเว้ย
แล้วมันมีตัวพี่
กระสูไม่มีแล้วเหรอ
มันไม่ได้ขึ้นมามันโดนดักหมดแล้ว ถ้าคนไม่ทำอะไรมันขึ้นเลย
อืม โอ้ <laughs> น้ำโคตรแรง สู้ไม่ไหวว่ะน็อต เหรอ โอ้ยโดนแล้ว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  โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ยหลุดแล้ว หลุดหลุดหลุด หลุดเฉย ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ ต้องคันสตรีมอะไรอย่างเงี้ย น็อตโดนอีกแล้วสามแต้มแล้วครับน็อตวันนี้
โอ้โดนเฉย มีไฟแบบ
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ อืม
โอ้ยดึงเบรกออกอยู่อะจ้ะ
อื
ตัวตัวตัวเลยตัวตัวเลย
ม โอ้ยโดดโดดกระพงกระพงเหรอวะ
โชว์โชว์ <laughs>
โอ้ยสวยสวยสวย เฮ้ย โอ้โห ลื่นลื่นลื่น ไอ้เหี้ย ตัวตัวหน่อย
เช็คไม้เช็คไม้
นี
โอ้ยไซส์ให่ญ่อะ
รอดแล้วเว้ยใหญ่เว้ยตัวนี้ โอ้โห ไปปลดปล่อยเลย งามงาม
เออหลุดมือ
เอาหลุดมือเลยอ๋อปล่อยไปเลยเว้ย ยี่น็อตรอเลยครับ โอ้อย่างสวย
โอ้ โหสีน้ำใสเลย ครอบครัวแล้ว
น้ำโคตรเย็นแถวนี้
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โดนอีกแล้วเว้ย ไม่น้ำหวานจังครับ นี่ตัวน้อย เฮ้ย ติดเหงือกเลย
อีกเหงือกเลย
อืม
ออกไป ไปแล้ว
อืม
อะไรพี่ตีขึ้นอ่ะมันมีเห็นมันมีโฉบหลายรอบอยู่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแนวเนี่ยแหละตรงหน้าเลย เนี่ยพี่
อยู่ตรงนั้นไม่แรงเนี่ยหรอ
มันแอบมันแอบมันหลบน้ำพี่มันเป็นมันเรียกมันเป็นแหล่งน้ำวนอ่ะที่น้ำมันมันมันวนอ่ะ
อืม อืมเฮ้ยโดนเว้ยโดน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 จริงเว้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โดนเว้ยโดนเว้ยโดนเว้ย
มันยอดมาก
เอ้ยโดนโดนโดน เอาละครับเฮ้ยกระสูบเหรอน็อต
สูบเว้ยเฮ้ย
กระสูบไว้น็อตโอ้ยเข้าตาว่ะน็อต
เย้ นี่กระสูบเว้ย
เข้าตาเลยว่ะ
รอดพี่
รอรอรออยู่รออยู่
มาแล้วมีก็เริ่มมีกระสูบแล้ว
โอ้ย สูบขีดว่ะน็อตสูบขีด
ดูพี่ถือกล้อง
เฮ้ ไอ้กระสูบขีดนะครับตัวน้อย <laughs> รอดแล้วครับรอดแล้วครับโอ้โห ไปปล่อยเข้าไปเดี๋ยวเขาจะตาย เฮ้ย เย่รอดละ <laughs> รอดแห้วแล้วเว้ย <laughs> โอ้ แลเทมเฉย
แล้วพี่
โอ้ไปไปไป
ผมยังไม่ได้เลยกระสูบอะ นี่ปลดล็อก
เฮ้ย นัดตีดิเผื่อได้กระสูบ มันอยู่ฝูงไหมแบบเนี้ย กระสูบขีดเฉย อะไรวะ สนากใหญ่เหรอ
น่าจะมั้งพี่ กระสูบ
เฮ้ยกระสูบ
เอ้ยแถวนี้
น็อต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 
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรน็อตตีเลยน็อตตีเลยแถวนู้นน่ะแถวใต้ต้นไม้อ่ะ
นี่เกี่ยวกัน อุ้ย
เฮ้ยกระสูบอยู่แถวนี้โอ้ยโคตรแรงโคตรดี
ไหนเนี่ยพี่
เอาถ่ายนะลูกถ่ายถ่ายรูปนะลูก เอ้ยถ่ายรูปหน่อย
เดินยิ่งเจอใช่ไหม
เออ อ้าวรอดแล้วครับ ปลากระสูบต้นน้ำเขื่อนแม่กวงนะครับ นี่ เล็กๆนะครับโอ้แรงแรงดีครับตัวเล็กๆ ไป เรา ถ่ายรูปเลยเดี๋ยวรีบปล่อยน้องเข้าไปนะครับเดี๋ยวน้องเขาตาย ไปครับ ปล่อยน้องเขาลงน้ำกัน นี่ไปเลยไหวไหม ไหวไหม
ไวมาก
ไปแล้ว เย่ มา
ย่ารอดแล้วเว้ย
เฮ้ย สูบเว้ยเฮ้ย โคตรลื่นเลยว่ะ
เวลา
ฮะ
ไปพักออก นั่นหมดแล้วเสียงนะ
เดินกลับกันแล้วนะครับ
กลับไปตั้งต้นใหม่
เดินกลับไป กิโลว่าเราเดินมาเนี่ย ต้องมี
สักสอง
สองโลอ่ะต้องมี ไปไปหา ที่นั่งกินข้าว เดินข้ามน้ำกลับ เดินข้ามน้ำกลับครับตรงนี้โคตรลื่นเลยหินอ่ะ โอ้ ขากลับแวะซะหน่อย
เออกัดกัดกัด
นั่นไงนั่นไงเห็นไหม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เห็นไหม เฮ้ยไอ้น็อตแตกเลยเว้ย เฮ้ย โดนแล้วเว้ย นี่น็อตแตกครับกระสูบขีดเขื่อนแม่กวง โอ้โห ไอ้มันน่าเก่งยังวะ โอ้โห
ไม่ครบแล้วเนี่ย
ครบเลยเว้ยเฮ้ยแล้วพี่ไม่บอกให้จอดตีนี่ไม่ได้นะเว้ย
ก็ว่า
เออ บอกแล้วให้ลองก่อน มีฝูงแน่เลยวะน็อต
อืม
ไปครับเดินกลับต่อ
มันต้องตีกวนน้ำพี่ ตีตามน้ำไม่ค่อยกัดเลย
หมื่นเก้าแล้วน็อต เออ
ไม่มีตัวว่ะ
ฮะ
ไม่ตัวอยู่ ไม่ตัว
อุ้ยโดนโดนน็อตอุ้ยหลุด ไอ้เหี้ย โอ้ถ่ายวะ โอ้ถ่ายด้วย หลุดอ่ะ โอ้อะไรวะ มันมีอะไรคิวกับการกินข้าวบนต้นน้ำเขื่อน <laughs> กินข้าวกัน ก่อนกลับนะครับ เดี๋ยวน้องนัดมารับ สุดยอดแล้วเนาะ
มาละ มา อืม
มีเพื่อนมาเล่นน้ำ นี่
ปล่อยด้วย
เพื่อนมาเล่นน้ำด้วยปล่อยด้วยโอ้โหสุดยอดเลย การกินข้าวด้วย เยี่ยม อ่ะเดี๋ยวรอ น้องนัดมารับครับกินข้าวกันก่อน แล้ว น้ำขึ้นไวเหมือนกันนะเนี่ย อึ๊บชัว เออ
ดียังได้อยู่
เออแตกอยู่
นึกว่าน็อตพาไปป่าไป
<laughs> เกือบแล้ว
แล้ว
เกือบแล้ว เกือบปาล์ม เย้ย เอื้อ
รอแบบอัตโนมัติเลย
โคตรไกลอ่ะ
เดินอย่างเอาเลย
อ่าพี่รอดมาเดิน
โอ้แต่แต่สนุกสนุก
น้ำเย็นนะพี่
ข้างบนอะเย็นเนาะ
เย็นเจอหน้าหนาวแล้วพี่โอ้
ข้างบนอะเย็น โอเคโอเคขอบคุณมากครับนัทครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น็อต
น็อตดีครับขอบคุณครับสามาส่งอีกโอ้ แล้วเดี๋ยวน็อตไปกับนัทต่อ
ไป ไปพี่
อ๋อ
ไปเที่ยว
ก็ไปครับเอาของมาขึ้นรถแล้วครับลากับน้องๆแล้ว ตอนนี้ก็ พอรอดตัวนะครับแต่ว่า ไม่ได้ปลาสนากเลยทำหลุดไปสองตัวนะครับ ก็น้องน็อตก็ได้ปลาสนากโอ้หลายตัวเลยครับ สองสามตัวแล้วก็มาโดนกระสูบจนได้นะครับตัวหนึ่ง สนุกอยู่ครับ ก็ ชิลดีครับเดินไปตกไปแบบ stream มานะครับวิวก็สวย บรรยากาศก็ดี ก็ถ้ามีโอกาสหน้าหนาวน้ำสวยๆก็น่าจะมาอีกนะครับ โอเคครับขอบคุณครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ